ถ้าแม่อยากได้ ถ้าบ่ได้หนูก็บ่จักสิว่ากันหนูก็มีส่ำนี้ล่ะเว้าให้เขาลิโตนเราโลด
บ่แม่นกายแล้วบ่นี่
บ่เห็น
กายทางไป โค้งนั่น กูก็บ่ย้านดอกว่ายังอยู่ในอำนาจอยู่
โทรหายายพันธุ์ยายพันธุ์บ่รับ
บ่ได้ย้านเดะแต่ว่าย้าน ยายนี่ล่ะ โอ้ย
อีห่าหมมึงอย่าฮ้อง
อิหยังอ่ะ
อีห่านี่
อิหยังสู
คนคนคน
อีหยังล่ะ
คนคน
ฮะ
ตกใจใหญ่
กูหลับตาได้บางหันนี่
โอ้ยมันบ่แม่นคนเด้บอน
มึงอย่าเว้าคน
คน
คนเป็นหยังคืออยู่แนวนั้น
กูบ่เห็น
อู้
คนคนคน
อีห่าโบ
อุ้ยตี2เลยมึง
โอ้ยคนหาไต่กบแต่พอมึงยัง